สวัสดีครับผมก็วันนี้นะฮะผมก็จะมารีวิวไอดีนักแข่งในตำนานนะครับ ของ ลุงห่อศพนะฮะ ก็วันนี้ จะมีอะไรมาให้ดูแบบ
Don't underestimate me.
เต็มระบบนะฮะก็มาดูทางฝั่งของโปรไฟล์กันก่อนนะครับโปรไฟล์ของลุงห่อศพนะฮะ นี่ฮะ โปรไฟล์ของลุงห่อศพนะครับ นี่ เวล 82 นะครับ ก็ชื่อห่อศพนะครับ ไลค์18,537นะฮะ ของก็มีตามนี้เลยนะครับ ของมีตามนี้เลยนะฮะ อุ้ย ขนาดหน้าโปรไฟล์ตึงแล้ว ข้างในจะตึงกว่าไหม ไปดูกันเลย นะครับ ก็ไปดูทางฝั่งของการแต่งตัว มีชุดอะไรมั่ง ไปดูของผู้ชายก่อนนะฮะ ของผู้ชมของผู้ชาย มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย นี่ฮะ เซตของ แฟชั่น นะฮะ เซต เนี่ยมีครับแต่ตดทรงสตามะนี่ฮะ โห มีของแร้ด้วยนะฮะ สวยอยู่ฮะ นี่ครับ มาทางฝั่งของ ทรงผมกันบ้างนะฮะ นี่เนี่ย จิงจกแดงเนี่ยอันนี้ก็คือ อะไรวะแร็กนาร็อก ผมขาวนะฮะเนี่ยของตามนี้เลยนะครับ ของตามนี้เลย อีโวแน่นมากเลยของโคตรแน่นฮะ มีอันนี้ด้วยฮะ นี่ มีด้วยนะฮะ หน้ากากกงหน้ากากไฟมี อีโว นะฮะตึมอ่ะ ของแน่นมากฮะ ของโคตรแน่นนะฮะนี่ฮะ แน่นจริง เลื่อนกันเลยเลื่อนกันเลย เลื่อนฮะเลื่อนฮะ ไม่หมด เยอะมากเลยครับ โคตรเยอะ นี่ฮะเสื้อแรงแดงฮะ มีทุกซีซั่นฮะ เสื้อแรงแดงครบฮะ นี่ฮะ ตึงโพด ของเยอะชุดตั้ง900ครับเกือบ 1,000 นะฮะ เยอะมากครับ โคตรเยอะ โห เลื่อนและแทบเมื่อยเลยฮะ นี่ครับกางเกงนอนมีฮะ นี่ชุดอีวงอีโวมีฮะนี่ไง ขาดไม่มีหมวกเอฟฮะไม่มีหมวกเอฟฮะเสียดายมากเลยฮะไม่มีหมวกเอฟไม่มีซีซั่นหนึ่งเสียดายจัดไม่มีสังกะสีโอ้เสียดายจัดเลยครับ ถ้ามีคือตึงเลยอะผมว่าตึงเลย ถ้านี้ก็คุ้มเลยครับ อดี นักแข่งในตำนานนี่ฮะรองเท้า มาดูทางฝั่งของ กระเป๋านะครับ <coughs> นี่กระโปรงกระเป๋าเนี่ย นะฮะ กล่องศพ นี่ฮะสกายวิงหรือเปล่าวะใช่ใช่ นี่ฮะแอร์บอร์ด ขาดสังกะสีฮะ ท่าทางนะฮะมีปืน7กี่กระบอกมาดูกันนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 7กระบอกฮะ ไปดูท่าทาง จะมีแบบ วิดพื้นหรือท่าไก่ไหมเนาะมีไหมเนาะ มีไหมนี่ไงวิดพื้นนี่ไง อุ้ยอดีตในตำนานเลยนะฮะ นี่ โคตรตึงฮะ ท่าพงพันยาไม่มี นี่โปรไฟล์น้องอินซีนะฮะ โห นี่ฮะ พื้นหลัง รีวิวโคตรดึกเลยฮะตอนนี้โคตรดึกเลย พื้นหลังเยอะมากฮะ ผ้านะนะครับผ้านะ ตามนี้เลยนะครับ อื่นๆนะฮะ ไม่ค่อยมีอะไรแล้วครับ เราไปดูทางฝั่งของชุดผู้หญิงมาบ้างนะครับชุดผู้หญิง ทางฝั่งของชุดผู้หญิงนะฮะ เนี่ยอามงอาหมวย จิ้งจกจงจิ้งจกแดงนะฮะ อีโว ผมจะเลื่อนในเร็วที่สุดนะ เนี่ยผ้าปิดปากแร็กนาร็อกนะครับ เนี่ยดวงหน้าตา114นะฮะ <coughs> เยอะมากเลยครับ เฮ้ยไปพี่นะฮะ ชุด โคตรแน่นฮะ นี่ โคตรแน่นฮะ แน่นจริง นี่ฮะ นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้กันนี่ฮะกางเกงที่เขาหากันให้ควักนะฮะ กางเกงที่หายากที่สุดใน Free Fire นะฮะกางเกงนี้เลย ผมตามหามาตั้งนานเลยด้วย ในโตสปอร์ตนะฮะกางเกงตัวนี้หาสุดๆฮะ มาดูว่ามีอะไรอีกไหม กางเกงโคตรเยอะฮะ เยอะมากเลดลงเลดไลท์มีหมดนะฮะทั้งหญิงทั้งชายแน่นมาก นี่ฮะ โคตรแน่นฮะ ไปดู skin ปืนกันนะครับ นี่ skin ปืน AM M4A1 ฮะ AK นะครับ เนี่ย M14 สกาไททันนะสกาชมพู อุ้ยตึงจัด นี่ฮะ กอซ่า นี่ฟาร์มาร์ทฮะ A O A 8นะฮะ อุ้ยโคตรตึง AN 94ฮะ EVO โคตรแน่นครับ อะไรมันจะแน่นขนาดนี้ฮะ โคตรตึง นี่ฮะ SKS นะฮะ เชี่ยแน่นเกิน เกินไป เกินไปเกินไปมันตึงเกินไปแล้วมันจะตึงเกินไปแล้วไอ้ดีเนี่ย มันจะตึงเกินไปแล้ว นี่ฮะ UMP Evo Dragon เอ้ยไม่ใช่ดิเขาเรียกอะไรไดโนเสาร์ฮะ นี่ MP5 skin ปืนเลยฮะมีฮะ โคตรตึง นี่ฮะ VSS ฮะ MP40 อุ้ยโคตรตึง P90 ฮะ Evo อีกแล้ว โอ้ยทอมสัน <coughs> นี่ครับปืนเขาเรียกอะไร ปืน อะไรก็ไม่รู้ครับอ่านไม่ออกครับอันนี้คือ M10 M14 ซองยาวนะฮะนี่ฮะ ปืนแลฮะไททัน มีในนี้ดีด้วยนะครับ โคตรตึง ลูกซองฮะ ลูกซอง นี่ไงซองควงไงครับนี่ไงตึงฮะ ไฮไลท์ก็ได้ นักแข่งก็ดี นะครับแค่นั้นแหละ ขิงไปหนึ่งที นี่ฮะทางด้านสไนฮะมีสไนเลสองสไนในอยู่ในไอดีเดียวกันนะครับโคตรตึง ปืน Desert Assassin Creed นี่ฮะคาตานะเอสนะฮะ โอ้ยจะตึงไปไหนฮะ หมัดมี10หมัดนะฮะ หมัดฟงหมัดไฟหมัดน้ำแข็งนะฮะตึงโพด นี่ก็คือระเบิดนะครับระเบิด นี่ฮะ ไอวอล53ลูกนะฮะ นี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ คิวเอซี 3K ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็วันนี้มารีวิวไอดีลุงห่อศพ นักแข่งในตำนานไปเพียงเท่านี้ ก็ขอจบคลิป ไปเพียงเท่านี้ครับ ก็เจอกันครับ บ๊ายบาย รักทุกคนนะครับ